เฮ้ยทุกคน ถือว่าผ่านไหม สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับเกมหาเงินเข้า truemoney Wallet มาใหม่ ก็ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะสามารถถอนได้ไหมครับ ซึ่งการถอนจากเกมนี้นะครับ รู้สึกว่า โอเวอร์นะ รู้สึกว่าการถอนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และผมจะยังไม่แปะลิงก์หรือยังไม่บอกตัวเกมนะครับ ว่าเป็นเกมอะไรนะทุกคน เออในเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเล่นไปแค่ เจ็ด ด่านเท่านั้นนะทุกคน เจ็ด ด่านเท่านั้นผมได้เหรียญมาทุกคน อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาททุกคน โอ้โห ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ แล้วก็สามารถรับจากตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน ตัวที่เป็นรางวัล ถ้าเกิดว่าเราสะสมดวงคะแนนไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะ จากตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเทสการถอนเลยแหละนะครับ ซึ่งเราจะยังไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับ ก็คือผมเพิ่งดาวน์โหลดเล่นมานะครับ ไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่า ก่อนอื่นน่ะ เดี๋ยวผมทำการเปิดสำหรับกล่องสมบัติก่อนนะ วิธีการเล่นก็คือเราจะต้องทำการรวบรวมนะ นี่รวบรวมน้ำนะทุกคน ตัวที่เป็นสีเหมือนกันนะ ตัวที่เป็นสีเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูดิ ถ้าเรารวมเสร็จแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราได้คะแนนครบเรียบร้อย เราจะสามารถถอนได้ไหม อันนี้ผมสงสัยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ กดคลิกด่านถัดไป อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งจะให้เราผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราออกจากด่านก่อน ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะ สำหรับการเปิดหีบสมบัติของเรานะครับ มาดูว่าเราจะได้ธนบัตรเพิ่มอะไรไหม อ่ะ กดคลิกเปิดหีบไป ได้อะไรวะทุกคน เอ่อ น่าจะได้เหรียญหรือเปล่านะครับ น่าจะได้เหรียญหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นสักหนึ่งด่านแล้วกัน อ่ะ ลองเล่นสักหนึ่งด่านเพื่อจะให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะทุกคน ตัวที่เป็นเหรียญไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจด้วยซ้ำนะ อ่ะ มาลองเล่นลองดูแล้วกันนะครับ นี่ค่อยๆรวบรวมไปทุกคน เดี๋ยวกดคลิกคลิกดูวิดีโอกันก่อนนะครับ อ่า ก็จะเป็นการดูวิดีโอแบบนี้นั่นเองครับ ใครที่ทำการดูวิดีโอนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นดูวิดีโอนั่นแหละนะครับ ถึงจะได้รับเหรียญเยอะๆนะ สำหรับตัวเกมนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราดูเสร็จแล้วเราจะได้กี่เหรียญกัน ภาวนาให้ได้มากกว่า สาม เหรียญนะครับ ซึ่งเราจะมาถอนในคลิปนี้ลองดู ซึ่งผมดาวน์โหลดมาไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำนะ น่าจะไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำนะ <laughs> เออ ได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะสามารถถอนได้ไหม กดคลิกกากบาทออกกันก่อนนะครับ มีปุ่มกาออกให้เราไหมเนี่ย มีไหมทุกคน หาไม่เจอนะ และน่าจะต้องรอ อ่ะ มาแล้ว มาแล้วทุกคน มีปุ่มกาออกให้เราไหมเนี่ย กดคลิกกาออกไปหนึ่งทีทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้กี่เหรียญกัน ปกติแล้ว จะไม่เชื่อมต่อแบบนี้นะทุกคน จะไม่รอแบบนี้นะ โอ้โห รอนานเว้ย จะได้เหรียญไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็คือ ต้องรออีกสักพักนั่นแหละนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาบวกเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญแล้ว เออ น่าจะครบแล้วแหละนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะ ก่อนอื่นเราก็มารับจากตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะ อีก สามสิบ เหรียญทุกคน ได้ไหมวะ อ่ะ อีก สามสิบ เหรียญนะทุกคน ได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าจะได้ทุกคน ไม่ได้นะ มันจะรวมอยู่ตรงนี้ เฮ้ย <laughs> จะรวมอยู่ตรงนี้ อ่ะ ก็คือเราจะต้องทำการเล่นสะสมให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกัน เดี๋ยว อี พี หน้านะ อี พี หน้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ ว่าจะสามารถถอนได้ไหม ส่วนการถอนเข้า ทรูมันนี่ เป็นยังไง อ่ะ เราสามารถคลิกเลือกได้นะทุกคนว่าเราจะถอนผ่านช่องทางไหนนะทุกคน truemoney wallet ไหม PayPal ไหมนะครับ เดี๋ยวมารอดูอีกทีแล้วกันนะครับ ใครที่จะทำการเพิ่มนะ เพิ่มจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตต่อให้นะ มาอัปเดตต่อให้นะ ว่าจะสามารถถอนได้ไหม ส่วนตัวที่เป็นกระปุกออมสินล่ะเป็นยังไงบ้างก็ยังไม่สามารถรับได้นะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกที เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะว่าจะสามารถถอดออกมาได้ไหม รอลุ้นดีกว่านะครับ <laughs> รอลุ้นดีกว่านะครับ ว่าเราจะสามารถถอดออกมาได้หรือเปล่านะครับ รอติดตามแล้วกันสำหรับเกมนี้นะ ยังไม่บอกชื่อเกมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถถอดได้จริงหรือเปล่านะครับ ส่วนการเล่นของเราส่วนมากแนะนำให้ดูวิดีโอนะทุกคน เออ เป็นการดูวิดีโอจะได้คะแนนค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปสักพักก่อนนะ อ่า ถ้าเจอแบบนี้เราก็กดรับดูวิดีโอได้เลย เดี๋ยวมาดูว่าเราดูเสร็จเราจะได้กี่เหรียญ ภาวนาให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเร็วๆนะ จะไม่มีอุปสรรคในการถอนออกมาเลยทุกคน หรือเราจะต้องเชิญเพื่อนอีก อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะ ใครที่เป็นสายฟรีเดี๋ยวมารอติดตามแล้วกันว่าจะสามารถถอนได้ไหม แต่การหาเหรียญค่อนข้างที่จะไวมากๆนะ อ่า นี่ได้บวกเพิ่มเท่าไหร่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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  เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า อ่ะ เราสามารถถอนออกมาได้แล้วใช่ไหม โอกาสที่จะสามารถ อ่า เดี๋ยวมาดูดิทุกคนจะสามารถถอนออกมาได้ไหม เดี๋ยวก่อนอื่นนี่เราต้องทำการเพิ่มบัญชีก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการใส่เบอร์ truemoney wallet นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ จะเป็นการใส่ชื่อนะครับ สำหรับใครที่จะทำการใส่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมใส่เข้าไปก่อนนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะสามารถถอดออกมาได้ไหมนะครับ อ่ากดเพิ่มบัญชี เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถถอนได้ไหม อันนี้ก็คือไม่ได้คาดหวังว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้คาดหวังนะ มาลองเล่นเฉยๆนะทุกคน อ่าอาจจะสามารถถอนออกมาได้จริงก็ได้นะ อ่ะกดถอนทันทีทุกคน เอาแล้วทุกคน อุปสรรคไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะทุกคน อุปสรรคไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เฮ้ย เดี๋ยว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 แต่เขาบอกว่า เพิ่มอัตราการจ่ายด้วยนะ เดี๋ยวเพิ่มอัตราการจ่ายก็คือ ถ้าเราเพิ่มอัตราการจ่ายการจัดการแบคทีเรียในขวดเพื่อปลดล็อกอัตราการจ่ายเพิ่มสูงขึ้น อืม ถ้าเกิดว่าเราจะทำ ถ้าเกิดว่าเราจะถอนออกมาทันทีก็ได้นะทุกคน เราจะได้แค่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มอีกหนึ่งอัตราล่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดูที่ทุกคนว่าจะได้ไหม เพิ่มหนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เอายังลบเหมือนเดิมไว้ทุกคน ยังลบเหมือนเดิมเว้ย อืม ทำไงดีวะ น่าจะต้อง ถอนแบบนี้ลองดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถถอนได้ไหม กดถอนทันทีนะครับ ถอนทันทีไหมนะครับ ก็จะเป็นการเลือกการถอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูดิ คาดว่าจะได้รับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวมาดูดิเงินจะเข้า truemoney wallet ไหมทุกคน ได้ไหม โอกาสที่จะสามารถถอนออกมาได้ อืม อันนี้ก็คือเราไม่ได้คาดหวังจะสามารถถอนออกมาได้นะทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตให้แล้วกันนะทุกคน เออ น่าจะเป็นการอัปเดต อี พี หน้านะคิดว่านะ สำหรับการถอนของเราส่วน อี พี นี้น่าจะ ยังไม่สามารถถอนออกมาได้นะทุกคนคิดว่านะ ต้องรอติดตาม อี พี หน้าแล้วกัน รอติดตาม อี พี หน้าแล้วกัน ถ้าเกิดว่า แอปนี้สามารถถอนออกมาได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทนะทุกคน เออ น่าจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ก็เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เอาแล้ว <laughs> ถือว่าผ่านไหม เข้าเรียบร้อยแล้วนะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ ผ่าน Player Max นะครับ อ่า ผ่าน Player Max นั่นเองอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับการเล่นของเรานะครับ ถอนออกมาได้ทันทีเลยนะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาท ถ้าเพื่อนๆไม่คาดหวังว่าจะให้ถอนได้เยอะๆ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เราก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาท โดยไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่มีการเชิญเพื่อนเลยนะทุกคน ยังไม่มีการเชิญเพื่อนอะไรเลยนะครับ เพิ่งเล่นสดๆมาอยู่ที่ด่านที่แปดนะ อ่า นี่จากตรงนี้นะครับ ด่านที่แปดก็คือ ผมได้ทำการเล่นโดย ดูวิดีโอทุกครั้งเมื่อผ่านด่านนะครับ ย้ำดูวิดีโอทุกครั้งเมื่อผ่านด่านนั่นเอง แล้วก็ได้ทำการ test ถอนออกมาทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดิทุกคน อัตราการจ่ายเดี๋ยวเป็นไงบ้างนะทุกคนประวัติการถอนนะครับอ่านี่อยู่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดการถอนนะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเองที่เราได้ทำการถอนออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าผ่านไหมผมว่าถือว่าผ่านนะกับการเล่นอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีเองนะครับ ดูวิดีโอประมาณ แปด ครั้งทุกคน ประมาณเออประมาณนี้นั่นแหละนะประมาณนี้นั่นแหละนะครับ ก็สามารถถอดออกมาได้แล้ว ถือว่าผ่านนะครับสำหรับการเล่นของเรานะ ใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวผมจะมาแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ลองไปเล่นดูได้นะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับ test เล่นให้ผมหน่อยนะครับ test เล่นให้ผมหน่อยว่า ถอนได้ตามจริงเนี่ยตามในคลิปไหมมารีวิวให้เพื่อนๆที่สงสัย รีวิวใต้ล่างคลิปให้หน่อยนะครับ ใครที่จะทำการเล่นคลิปนี้นะ โอเคนะครับ ถอนสำเร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูอีกทีซิทุกคน มาเช็คดูอีกทีซิอ่า ถอนสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทนั่นเองนะครับ เราก็ได้ทำการถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยเล่นไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำนะครับ เราก็ได้ทำการถอนออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะสำหรับเกมนี้ ใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ